สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกันในหัวข้อเรื่องอักษรต่ำ เอ๊ะ เด็กๆ คะ อักษรต่ำมีตัวอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำมีตัวอะไรบ้าง เรามารู้กันก่อนนะคะว่าอักษรต่ำมีทั้งหมดกี่ตัว ใช่แล้วค่ะ อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ เอ๊ะ แล้วใน ยี่สิบสี่ ตัวนี้มีตัวอะไรบ้างล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ยอหญิง ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน รอจุฬา และตัวสุดท้ายนะคะ ฮอนกฮูก นักเรียนคะ เรามาลองทบทวนอักษรต่ำทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า รอจุฬา ลอลิง คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ชอเชอ ซอโซ่ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน ฮอนกฮูก ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคะ สำหรับอักษรต่ำจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ชนิด ชนิดแรกเราเรียกว่าอักษรต่ำเดี่ยว และชนิดที่สองเราเรียกว่าอักษรต่ำคู่ค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวจะมีจำนวน สิบ ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า รอจุฬา และลอลิงค่ะ และอักษรต่ำคู่จะมีจำนวน สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่จำนวน สิบ ตัวและจำนวน สิบสี่ ตัว รวมกันทั้งสิ้นเป็น ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ สำหรับการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำจะผันได้จำนวน สาม เสียงค่ะ เสียงอะไรบ้างคะ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ สำหรับการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ ถ้าเป็นเสียงสามัญจะใช้รูปสามัญ เสียงโทจะมีรูปเอก และเสียงตรีจะมีรูปโทค่ะ เรามาลองฝึกผันเสียงวรรณยุกต์อักษรต่ำกันเลยนะคะ มออามา มออามามาไม้เอกมา มออามามาไม้โทมา มา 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 ยออายอยาย ยออายอยายยายไม้เอกย่าย ยออายอยายยายไม้โทย้าย ยายย่ายย้าย ชออางอช้าง ชออางอช้างช้างไม้เอกช่าง ชออางอช้างช้างไม้โทช้าง ช้างช่างช้าง ลออางอลาง ลออางอลางลางไม้เอกล่าง ลออางอลางลางไม้โทล้าง ลางล่างล้าง ยออายอยาย ยออายอยายยายไม้เอกย่าย ยออายอยายยายไม้โทย้าย ยายย่ายย้าย ทออาทอทาย ทออาทอทายทายไม้เอกท่าย ทออาทอยอทายทายไม้โทท้าย ทายท่ายท้าย รออานอราน รออานอรานรานไม้เอกร่าน รออานอรานรานไม้โทร้าน รานร่านร้าน ยออามอยาม ยออามอยามยามไม้เอกย่าม ยออามอยามยามไม้โทยาม ยามย่ามยาม เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับตัวอย่างคำศัพท์ที่มาจากอักษรต่ำนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปเรามาทดลองฝึกอ่านกันนะคะ รออัวรัวรัวไม้โทรัว ทออทอทอไม้เอกท่อ พออพอพอไม้เอกพ่อ มอแอแมแมไม้เอกแม่ นออำนำนำไม้โทน้ำ ซอโอโซโซไม้เอกโซ่ ทออะทะลอเอเลทะเล วอแอนอแวนแวนไม้เอกแว่น พออพอพอไม้เอกพ่อ คออาคาคาไม้โทขา พ่อขา ชออาวอชาว นออานา ชาวนา เอาละค่ะ หลังจากที่ฝึกอ่านกันไปแล้ว ลำดับต่อไปเรามาลองเล่นเกมกันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่าอักษรต่ำอยู่ไหน คุณครูจะกำหนดให้ สามข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกตอบนะคะว่าพยัญชนะตัวใดเป็นอักษรต่ำ นักเรียนได้คำตอบแล้ว ตอบได้เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ งองูนั่นเองนะคะ ข้อที่สองตัวอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ พอพานนั่นเองค่ะ ตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นอหนูนั่นเองนะคะ ข้อนี้รอเรือนั่นเองค่ะ แล้วข้อสุดท้ายข้อนี้นะคะ ตัวอะไรคะออ่างผอพึ่งหรือฮอนกฮูกคะ ถูกต้องค่ะฮอนกฮูกนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกทักษะเรื่องอักษรต่ำกันค่ะ ข้อนี้นักเรียนจะตอบอะไรคะ หมากำลังทำอะไรคะ ไล่จับโจร รอไอไล่ ไล่ไม่เอกไล่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ตอบข้อไหนคะ มออือมือนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ตอบอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ทออทอทอไม่เอกท่อค่ะ ข้อที่ห้าตอบอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ พออพอพอไม่เอกพ่อนั่นเองนะคะ และสุดท้ายตอบอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ฟออาฟาฟาไม้โทฟ้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมเอ่ย แบบฝึกทักษะที่คุณครูนำมาให้นักเรียนทดลองทำ ไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยากเราไปต่อกันเลยนะคะ เรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดอันนี้กันนะคะ นออำนำนำไม่โทน้ำ มอเอาเนาเนาไม่เอกเน่า น้ำเน่า แล้วมอแอแมแมไม่เอกแม่ล่ะคะ จะโยงเส้นไปคู่กับใคร ถูกต้องค่ะ ชออีชี แม่ชี เขียนเลยนะคะ มอแอแมแมไม่เอกแม่ ชออีชี แม่ชี ลายมือคุณครูอาจจะไม่สวยนะคะเนี่ย คุณครูใช้เมาส์เขียน โอเค คุณครูเขียนไม้เอกใหม่นะคะ ไม้เอกอยู่ให้ตรงกับมอแอแมไม่เอกแม่นะคะ ต่อมาโยอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ โยโย่นั่นเอง อ้าว โยโอโย ยอโอโยโยไม่เอก โย อ่านว่า โยโย่นะคะ ต่อมาละคะ รอไอไลไลไม่เอกไล่ ไล่อะไรคะ ไล่ตีนั่นเอง เอามาช่วยกันสะกดค่ะ รอไอไลไลไม่เอกไล่ ตออีตี ไล่ตีนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ยออียีไม่เอกยี่ หออหอหอไม่โทห่อ ยี่ห้อนะคะ โอเค คุณครูขอเวลาเขียนนิดนึงนะคะ หออหอหอไม้โทห่อ โอเค เรียบร้อยค่ะ สำหรับ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ คุณครูลบนะคะ คุณครูขออนุญาตลบนะคะ โอเค เราไปต่อกันที่หน้าต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะ คุณครูจะมีประโยคมาให้อยากให้นักเรียนนะคะ นำคำทั้งสามคำนี้นะคะ ไม่รู้แหละว่าจะเป็นคำสีแดง สีเทา หรือสีเขียว อยากให้นักเรียนลงเอาคำเหล่านี้นะคะ ลงไปเติมในประโยคให้สมบูรณ์ค่ะ วัวมีสี่ วัวมีสีอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ตอบสีเขียวนะคะ วัวมีสี่เท้า นั่นเองนะคะ วัวมีสี่เท้าต้องเป็นทอเอาเท้าเท้าไม่โทเท้า เก่งมากมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ชาลีเอาไก่เข้าจุดจุดจุด เข้าอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เข้าเหลา เราเอาเราเราไม่โทเหลา ฉันจุดจุดจุดรักมาก ตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ นออานานาไม่เอกหน้า ฉันน่ารักมาก จุดจุดจุดกัดแขน ตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ยออุงอยุง ยุงกัดแขนค่ะ แม่ปวดจุดจุดจุด แม่ปวดอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ แม่ปวดทอองอทองทองไม่โทท้อง แม่ปวดท้องนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แบบฝึกทักษะวันนี้ยากไหมเอ่ย ถ้ายากนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูแล้วลองทำอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับบทเรียนเรื่องอักษรต่ำในวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาช่วยกันอ่านคำศัพท์ประจำวันนี้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ขออะงอขัง ขออะนอขัน ขออะบอขับ ขออัวดอขวด ขออางอขางขางไม่โทข้าง ขออาดอขาด ขออามอขามขามไม่โทข้าม ขออายอขาย ขออาวอขาว ขออาวอขาวขาวไม่เอกข่าว สำหรับบทเรียนเรื่องอักษรต่ำในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักเรียนคนใดที่ตามคุณครูไม่ทัน สามารถย้อนกลับไปต้นคลิป เพื่อที่จะนั่งเรียนใหม่ได้นะคะสำหรับใครที่ตามทันแล้วเข้าใจแล้วรู้เรื่องแล้ว ขอให้นักเรียนนะคะนำแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วทดลองทำด้วยตัวเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ